สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูหมูซ่อนไข่ เด็กๆที่บ้านเจ๊คือชอบทานกันมากทำให้ทานกันทีไรก็แย่งกันทานหมดเกลี้ยงทุกทีเลยล่ะ หมูนุ่มๆข้างนอกเค็มๆมันๆกับไข่เค็มด้านในคือรสยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มสักหน่อยยิ่งฟินละค่ะ ใครพร้อมแล้วไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกใส่พริกไทยลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียม รากผักชี นำมาโขลกได้เลย โขลกให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำหมูสับใส่ลงโถปั่น ตามด้วยส่วนผสมที่โขลกไว้ แป้งมัน น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว ไข่ไก่ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยปั่นให้เข้ากันได้เลยค่ะ ปั่นจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อปั่นจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วนำไปใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นนำมาปั้นให้เป็นลูกกลมๆและค่อยๆกดให้เป็นแผ่นค่ะ จากนั้นก็วางไข่เค็มลงไปทั้งลูกและปั้นต่อให้เป็นลูกกลมๆแบบเจ๊กันเลยนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆจนหมดดีค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้เตรียมทอด ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ใส่หมูซ่อนไข่ของเราลงไปได้เลย ใส่ลงไปทีละลูกจนหมดนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ ให้สุกทั่วกันทั้งหมดเลย คอยระวังไม่ให้หมูซ่อนไข่ของเราเนี่ยติดกันด้วยล่ะ คอยกลับไปกลับมาให้โดนความร้อนจนทั่วกันทั้งชิ้นค่ะ เมื่อทอดจนสุกดีแล้วไปค่ะนำขึ้นมาพักไว้สะเด็ดน้ำมันได้เลย ค่อยๆนำขึ้นมาแค่นี้สีสันคุณน่าทานมาก ลูกกลมสวยเชียวล่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูซ่อนไข่ เมนูทำง่ายๆ อร่อยได้ไม่ยากเลย หมูนุ่มๆ รสชาติกลมกล่อมทอดให้สุกสวย ซ่อนไข่เค็มมันๆเค็มๆไว้ข้างในคือดีมากทำทานกี่ครั้งเด็กๆต้องแย่งกันทานเลยละเจ๊การันตี
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ